สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการนะครับคำสำคัญสำคัญนะครับในพระวจนะของพระเจ้านะครับ holyzone ได้จัดทำขึ้นเพื่อที่เป็นประโยชน์นะครับเป็นพระพรทั้งผู้เชื่อใหม่หรือว่าพี่น้องนะครับสมาชิกในคริสตจักรบางคนก็นำไปใช้ในกลุ่มเล็กๆนะครับในบ้านก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับสื่อของคริสสื่อของ holyzone นั้นเราแจกฟรีทั้งหมดนะครับถ้าพี่น้องต้องการนะครับก็ส่งฮาร์ดดิสก์มาให้เราได้หรือตัวสำรองข้อมูลนะครับจะเป็นแฟลชไดรฟ์หรือว่าเป็น เอส ดี card แต่ขอหนุนใจพี่น้องครับเอาที่มันมีความจุเยอะๆนะครับเพราะงานเราเยอะมากทีเดียวหรือว่าเดินทางมาพบผมกับผมที่คริสตจักรร่มเย็นก็ได้โทรมานัดก่อนนะครับเบอร์โทรศัพท์จะขึ้นไปข้างล่างนะพี่น้องเพื่อพี่น้องสามารถนัดกันแล้วก็นำอุปกรณ์ต่างๆมาเพื่อที่ถ่ายโอนข้อมูลไปเรายินดีแจกให้ฟรีนะครับขอขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับวันนี้ก็จะมีคำอีกคำหนึ่งที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันคือคำว่าความบาปครับพี่น้อง พระคัมภีร์ได้ใช้คำต่างๆมาอธิบายถึงความบาปนะฮะความบาปเป็นการกบฏต่อพระเจ้าโอ้โหนี่นี่เรื่องใหญ่พี่น้องครับคิดดูว่ามีมนุษย์นะครับที่พระเจ้าสร้างขึ้นและถูกเลือกถูกเรียกไว้นะครับเป็นประชากรพระเจ้าแต่มนุษย์กลุ่มนี้กลับกบฏกับพระเจ้า ดังเรื่องของอาดัมและก็เอวามนุษย์จึงเป็นศัตรูของพระเจ้าไปโดยปริยายแหมน่าเสียดายนะครับ ความบาปยังมีความหมายว่า พลาดจากเป้าด้วย คือคำว่าพลาดจากเป้าพี่น้องครับพระเจ้าตั้งพระทัยไว้นะครับในการสร้างแต่ทุกอย่างพลาดเพราะมนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้า เช่นเดียวกันการมาเป็นคริสเตียนพี่น้องครับถ้าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าพลาดเป้าฮะเป้าหมายของพระเจ้านะครับในขณะที่เราต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์คือความรอดถูกไหมฮะและรับชีวิตนิรันดร์ไปอยู่กับการทรงสถิตของพระเจ้าในสวรรค์ใช่ไหมครับแต่จะพลาดเป้าครับพี่น้อง เพราะความบาปนั่นเอง ถ้าคริสเตียนทุกวันนี้นะครับได้ชื่อเป็นคริสเตียนรับบัพติศมาก็แล้วนะครับใช้ชีวิตมาเป็นคริสเตียนหลายปีแล้วแต่ยังคงดำเนินชีวิตอยู่กับความบาปพลาดเป้าเนี่ยนะครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องครับนั่นก็หมายถึงนะไปไม่ถึงมาตรฐานพระเจ้าพระเจ้าตั้งพระทัยที่จะให้เราเป็นเหมือนกับพระองค์ใช่ไหมครับเป็นเหมือนพระฉายของพระเจ้า แต่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่พระเจ้าทรงตั้งเอาไว้เพราะ เราเองยังดำเนินชีวิตอยู่กับความบาปนั่นเองนะครับ พี่น้องครับมนุษย์เราเป็นคนบาปเพราะไม่ได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ทำ หรือจงใจฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระองค์ด้วยแหมตรงนี้นะครับเหมือนไฟแดงก็รู้ว่าไฟแดงรถให้หยุดนะครับแต่หลายคนจงใจครับ จะด้วยเหตุผลเนื้อหนังอะไรก็แต่หลายคนฝ่าไฟแดงไปเฉยเลยนะครับพี่น้องจงใจฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระองค์พี่น้องครับแต่แก่นแท้ของความบาปก็คือการล่วงเกินพระเจ้าโอ้โห ไม่เชื่อฟังไม่ให้เกียรตินะครับประมาณว่าไม่สนใจว่าพระเจ้าจะพูดจะสอนจะตัดอะไรก็แล้วแต่ชีวิตนี้เป็นของเขา พี่น้องครับคริสเตียนเราต่างทราบดีว่าชีวิตนะครับของเราทั้งชีวิตเป็นของพระเจ้านะครับพี่น้องอย่าลืมนะฮะและเตือนสติตัวเองและเตือนสติสมาชิกในคริสตจักรด้วยจะคิดจะทำอะไรนะครับ ชีวิตของท่านทั้งชีวิตเป็นของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นจงให้เกียรติพระเจ้าและยำเกรงพระเจ้าพี่น้องครับไม่เช่นนั้นความบาปจะเข้ามามีอิทธิพลเหมือนเดิม น่าเสียดายไหมครับพระเยซูเจ้า สิ้นพระชนม์ไม้กางเขนพระโลหิตต้องหลั่งออกด้วยความเจ็บปวดนะครับพี่น้องเพื่อ พระโลหิตทุกหยดนะครับที่ออกมานั้นชำระถึงความผิดบาปของเราแต่เรากลับ เอาตัวไปเกือกกลัวนะครับกับความบาปอีก บาปซ้อนบาปในแต่ละวันที่ทำลงไปหน้าตาเฉยในบางคนนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องถ้าวันนี้ถ้อยคำพระเจ้าในในการแบ่งปันในวันนี้ แตะจิตใจเรา เตือนสติเราก็ต้องถ่อมใจลงพี่น้องครับ สารภาพบาปกับพระเจ้าและอธิษฐานขอการชำระถึงความผิดบาปนะฮะด้วยนี้มนุษย์จึงถูกตัดขาดจากพระเจ้าเพราะความบาปนะเสื่อมจากพระสิริพระเจ้าใช่ไหมครับ เหมือนหลอดไฟมันเสื่อมใช่ไหมน้องเมื่อเสื่อมก็ต้องถูกเอาออก เหมือนกันการเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าพี่น้องถูกตัดขาดจากพระเจ้า พี่น้องเหมือนต้นไม้ที่ถูกตัดขาดจากน้ำเลี้ยงเป็นไงครับก็เฉาตายใช่ไหมฮะเช่นเดียวกันคริสเตียนนะครับที่ถูกตัดขาดจากพระเจ้ามีแต่เตี้ยลงครับพี่น้องคำว่าเตี้ยลงฝ่ายวิญญาณนั่นเองฮะแทนที่จะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงแต่หลายคนไม่สนใจพี่น้องครับกลับไปเอาน้ำเลี้ยงออก ท่อส่งน้ำเลี้ยงออกหมดเลยพี่น้องทั้งการเฝ้าเดี่ยวก็ดีก็ไม่เอามาโบสถ์บ้างไม่มาโบสถ์บ้างนะครับการสามัคคีธรรมก็ไม่มีกับพระเจ้าอธิษฐานก็ไม่ทำเลยเรียกแล้วเอาน้ำเลี้ยงออกหมดเลยฮะเมื่อน้ำเลี้ยงออกพี่น้องครับจะมีน้ำเลี้ยงที่ไหนแล้วครับที่จะส่งขึ้นไปเลี้ยง สุดท้ายหลายคนก็เป็นคริสเตียนที่เหี่ยวเฉานะใจฝ่อไปวันๆน่าเสียดายมากทีเดียวพี่น้องครับและต้องเผชิญกับพระพิโรธด้วยนะฮะทั้งการพิพากษาของพระองค์เนื่องจากความบาปนี้เองความทุกข์ทรมานและความตายจึงเข้ามาในโลกนี้ อาดัมและเอวาพี่น้องครับทำผิดพลาดไปแล้วถูกบันทึกไว้ เราอ่านเราศึกษา เราทำความเข้าใจเหตุใดต้องไปเลียนแบบอีกถูกต้องไหมครับนี่เป็นจุดอ่อนนะจุดหนึ่งของมนุษย์นะครับทั้งทั้งที่รู้ทั้งทั้งที่เห็นทั้งทั้งที่อ่าน รู้ว่าผิดและเจออะไรบ้างรู้ว่าทำไปแล้วเป็นความบาปที่พระเจ้าไม่พอพระทัยแต่หลายคนก็ยังทำอยู่ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับความบาปไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องกับเราได้เลยนะครับที่จะนำไปสู่ชีวิตนิรันดร์แต่ความบาปจะดึงเรานะครับทำให้เราเสื่อมไปทุกวันทุกวันพี่น้องครับในเมื่อเรารับการไถ่แล้วใช่ไหมครับได้รับการชำระให้สะอาดแล้ว ก็ขอพระสิริของพระเจ้านะครับที่อยู่กับเราตลอดกาลเห็นไหมครับอธิษฐานพี่น้องครับขอพระสิริพระเจ้าที่อยู่กับเราเสมอสะท้อนถึงพระสิริของพระองค์แต่ถ้าเราเสื่อม จากพระสิริของพระเจ้าก็เหมือนหลอดไฟที่เสื่อมจะสะท้อนจะส่องแสงได้ไงครับชีวิตเสื่อมไปแล้วนะครับความบาปเข้ามาแทนที่น่าเสียดายนะครับพระคัมภีร์ทั้งเล่มไม่ได้จดจ่ออยู่กับปัญหาที่ว่าความชั่วมาจากไหนนะครับเพียงแต่ยอมรับว่านะฮะความชั่วนะครับมารซาตานเป็นต้นกำเนิดของความชั่วทั้งมวลแต่มนุษย์ไม่ควรปัดความรับผิดชอบให้กับมารทั้งหมดถูกต้องไหมครับ แม้อาดัมกับเอวาจะพยายามทำเช่นนั้นนะครับจำได้ใช่ไหมครับก็โทษไปกันโทษกันมาเราต้องรับผิดชอบในความบาปของเราโดยตรง รู้นะครับว่าทำอะไรลงไปรู้ว่าคิดอะไรลงไปพี่น้องครับเราต้องรับผิดชอบ มันเกิดขึ้นจากตัณหาราคะเนื้อหนังตัวเองถูกต้องไหมฮะ หลายคนก็พูดเล่นๆว่ามารซาตานบอกว่างานนี้เขาไม่เกี่ยวเลยนะครับ อยู่เฉยๆด้วยซ้ำนะครับแต่มนุษย์นะครับดื้อดึงเองใช่ไหมครับเอาตัณหาราคะตัวเองนำหน้าแล้วหันไปชี้หน้าซาตานว่าเป็นตัวล่อลวงทำให้เกิดความบาปเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วบางครั้งพี่น้องครับเกิดขึ้นจากนะฮะ ตัณหาเนื้อหนังตัวเองแท้ๆเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องครับเราสามารถกำราบตัณหาเนื้อหนังลงได้โดยผ่านพระวจนะพระเจ้าในแต่ละวันอ่านศึกษาพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับไม่เช่นนั้นแล้วพี่น้องครับ พระเจ้าจะจัดการบาปเหล่านี้ นะครับด้วยวิธีการของพระองค์แต่เราขอบคุณพระเจ้าด้วยวิธีการของพระเจ้าก็คือนะครับผ่านองค์พระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องครับในเมื่อเราผ่านกระบวนการนี้แล้วนะครับวันหนึ่งจะไม่มีบาปอีกต่อไปและความชั่วก็จะไม่มีอีกพี่น้องครับเพราะทุกอย่างนั้นอยู่ในกระบวนการของพระเจ้าผ่านองค์พระเยซูคริสต์คือพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์นั่นเอง เราผ่านกระบวนการมานี้แล้วใช่ไหมครับพี่น้องด้วยนี้เมื่อผ่านมาแล้วก็ยังดูเหมือนผ่านแล้วผ่านเลยแต่เราต้องระลึกถึงตลอดเวลาด้วยนี้พิธีนะครับพิธีมหาสนิทใช่ไหมฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราระลึกถึง นะถึงการเสียสละขององค์พระเยซูคริสต์ ระลึกถึงแล้วครับที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อที่ไถ่บาปให้กับเราทั้งหลาย ทีนี้แต่ละคริสตจักรนะครับบางคริสตจักรก็ทำมาทุกอาทิตย์เลยนะพี่น้องทุกวันสะบาโตบางคริสตจักรก็อาทิตย์แรกต้นเดือนก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยก็ได้เตือนความทรงจำของคริสเตียนทุกๆคนว่า ชีวิตที่เต็มด้วยความบาปเหล่านั้น พระเจ้าได้ทรงเมตตาชำระเรานะครับให้พ้นจากการอาถรรพ์ทั้งสิ้นและความบาปทั้งปวงและรอดพ้นจากการพิพากษาเพราะการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนขององค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า ในพระธรรมอิสยาห์นะครับพี่น้องดูกันอิสยาห์บทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดดูได้นะครับ พระเจ้าตรัสว่ามาเถิดให้เราสู้ความกันถึงบาปของเจ้าเหมือนสีแดงเข้ม ก็จะขาวอย่างหิมะถึงมันจะแดงอย่างผ้าแดงก็จะกลายเป็นอย่างขนแกะ แม่พี่น้องนี่พระเจ้าเปิดโอกาสแบบเขาเรียกว่า สุดๆเลยนะครับ รู้ทั้งรู้ว่าทำบาปพระเจ้าก็มาสิ พระเจ้าท้าทายนะครับคนบาปทั่วโลกในเวลานี้ คุณจะฆ่าคนมากี่คนคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับถ้ากลับมาหาพระเจ้าและสารภาพบาปกับพระเจ้าดำเนินชีวิตใหม่ตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะชำระความผิดบาปทั้งหมดให้ถึงแม้ว่าจะแดงเข้มแต่จะขาวเหมือนอย่างหิมะเลยทีเดียวเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ในเมื่อพระเจ้าท้าทายมากขนาดนี้แล้ว ทำไมยังจมอยู่กองบาปอีก มาสิครับ มาหาพระเจ้า มาสารภาพบาปกับพระเจ้า บางท่านอาจจะเป็นผู้รับใช้ที่หมกเม็ดความบาปอยู่ พี่น้องสมาชิกอาจจะไม่รู้ แต่วันนี้สิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านพระวจนะของพระเจ้าเพื่อจะเตือนเราทั้งหลายนะครับอย่ามีชีวิตอยู่กับความบาปเพราะค่าจ้างความบาปคือความตายแต่เราต้องมีชีวิตอยู่กับพระวจนะของพระเจ้า อยู่กับการเจิมและการอวยพรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเอเมนไหมครับในข้อที่สิบเก้าว่าถ้าเจ้าเต็มใจและเชื่อฟัง เจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดินเป็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้าอีกพี่น้องครับการปลูกพืชปลูกผลไม้ในยุคนั้นนะครับพี่น้องไม่เป็นพวกข้าวสาลีก็ดีนะครับข้าวบาเล่ก็ดีนะครับองุ่นนะครับอินทผลัม มะเดื่อโอ้เยอะแยะมากมายพระเจ้าบอกว่าถ้าเชื่อฟังพระเจ้าจะอวยพร เช่นกันถ้าเปรียบเทียบในยุคของเรานะครับอาจจะเขาเรียกว่าประยุกต์นะครับในเกี่ยวข้องเรื่องหน้าที่การงานด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานบริษัทก็ดีธุรกิจที่ทำอยู่พระเจ้าจะอวยพรถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อพระเจ้าบอกว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวความบาปอีกหรือว่าถ้าพลั้งเผลอไปทำบาปพระเจ้าก็มาสารภาพบาปเสียอย่าบ่มความบาปไว้ในใจเอเมนไหมครับพี่น้อง คนที่ชอบบ่มความบาปไว้ในใจพี่น้องครับนั่นแหละครับกำลังนะฮะ เอาลูกระเบิดนะครับอมไว้ในปากนะฮะ สักวันหนึ่งมันจะระเบิดออกมานะครับพี่น้องด้วยนี้คายออกหมดครับพี่น้องครับเอาความบาปออกมาจากปากออกมาจากชีวิตของเราออกมาให้หมดนะครับ ยี่สิบนะครับบอกว่าถ้าเจ้าปฏิเสธและกบฏ เจ้าจะเป็นเหยื่อของคมดาบนี่ได้พูดถึงในยุคนั้นเลยนะครับเพราะว่าพระโอษฐ์ของพระเจ้าได้ตรัสไว้แล้ว เห็นไหมฮะได้ตรัสไว้แล้วได้เตือนไว้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างถ้าเชื่อฟัง และปฏิบัติตามในสิ่งพระเจ้าบอก อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ถ้าไม่เชื่อฟังอย่างดำเนินชีวิตกับความบาปวันต่อวันอะไรจะเกิดขึ้นบ้างพระเจ้าบอกได้ตรัสไว้แล้ว เคยอ่านไหมครับพี่น้อง ต้องถามคริสเตียนบางคนนะครับพี่น้องบางครั้งเทศนาไปสอนไปหลายคนยังไม่รู้เลยว่ามีในพระคัมภีร์นะฮะ ก็มีเยอะไปนะครับอาจารย์ไอ้ตอนนี้มีด้วยเหรอเนี่ยอ้าวแสดงไม่ค่อยได้อ่านพระคัมภีร์เลย ถ้าคนที่อ่านพระคัมภีร์เป็นประจำพี่น้องครับจะรู้ว่าพระเจ้าเตือนมาทุกยุคทุกสมัย นะตั้งแต่ปฐมกาลนะครับพี่น้องบรรทัดแรกจนถึงวิวรณ์บรรทัดสุดท้ายผมหนุนใจตลอดเวลาว่าพี่น้องต้องอ่านอย่างมีระบบนะฮะ อย่าข้ามไปข้ามมาพี่น้องครับแต่อ่านนะด้วยความตั้งใจถึงแม้จะยากเข้าใจยากแต่ขอให้พระเจ้าเห็นความตั้งใจในการอ่านพระคัมภีร์เอเมนไหมครับขอบคุณพระเจ้า เอาละครับพี่น้องมาดูด้วยกันในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบห้า พระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบห้ากล่าวว่าเพราะว่าเขาได้เอาความจริงเรื่องพระเจ้ามาแลกกับความเท็จ และได้นมัสการและปฏิบัติสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ เข้าใจนะครับก็คือรูปเคารพต่างๆนะครับหรือต้นไม้นะครับอะไรแล้วแต่ที่ประหลาดประหลาดนะครับบางคนนมัสการสัตว์ด้วยซ้ำนะฮะ แทนพระองค์ผู้ทรงสร้างผู้ซึ่งควรจะได้รับการความสรรเสริญเป็นนิจนะพี่น้องพระคัมภีร์กำลังเปรียบเทียบว่ามนุษย์ทุกวันนี้นะแทนที่จะนมัสการและ ยกย่องความยิ่งใหญ่พระเจ้าแต่หลายคนกลับไปนมัสการในสิ่งพระเจ้าสร้าง ใช่ไหมฮะสัตว์หลายชนิดก็ถูกปั้นขึ้นมานะครับเป็นรูปต่างๆและมนุษย์ก็กราบไหว้สิ่งเหล่านี้แม้แต่ต้นไม้ที่พระเจ้าให้ขึ้นนะครับหลายคนก็ไปนมัสการและกราบไหว้ต้นไม้ แทนที่จะกราบไหว้พระผู้สร้าง พี่น้องครับเพราะอะไรเพราะความบาปมันเข้ามาบดบังหมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ถ้าเราเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าพี่น้องครับจะกลายเป็นแบบที่ว่านั่นนะฮะ แต่ถ้าเราไม่เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเต็มไปด้วยฮะการเจิมจากพระเจ้าในแต่ละวัน เราเองก็จะใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้าพระผู้สร้างทุกวัน นะครับอธิษฐานยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ทุกๆวันแทนที่ไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งต่างๆที่ มนุษย์หลายคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาทำอยู่เราก็จะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป ในข้อที่ยี่สิบหกกล่าวว่าเพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงปล่อยนะครับให้เขามีกิเลสตัณหาอันน่าอัปยศพวกผู้หญิงของเขาก็เปลี่ยนจากการสัมพันธ์ตามธรรมชาติให้ผิดธรรมชาติไป พอจะเข้าใจนะครับพระเจ้าพูดถึงนะฮะ ทอมกับดี้เห็นไหมครับ เพราะอำนาจของความบาปเข้ามาเกี่ยวข้องและพระเจ้าเตือนพระเจ้าสอนพระเจ้าเปิดโอกาสแต่หลายคนกลับใจแข็งกระด้างไม่ยอมที่เปลี่ยนพฤติกรรมไม่ยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนพูดง่ายๆนะครับพี่น้อง พระเจ้าบอกพระเจ้าจะปล่อย นะฮะ เป็นคนที่พระเจ้าสร้าง เป็นวิหารของพระเจ้าอยู่ดีๆนะครับแต่ไม่เชื่อฟัง กลับเอากิเลสตัณหาตัวเองนะครับ นำหน้า สุดท้าย ผิดธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างหมดเลยเพราะความบาปก็มาเกี่ยวข้อง และพี่น้องครับวันนี้ผมเชื่อว่าพระคำพระเจ้าก็เตือนแบบตรงไปตรงมา ทุกวันนี้นะครับมนุษย์เริ่มที่จะมีปัญหาเยอะนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดธรรมชาติ เห็นไหมครับเพราะนั้นเพราะอะไรครับเพราะความบาปนั่นเอง ในเมื่อเรารู้เราอ่าน เราทำความเข้าใจ แต่ถ้าเรารู้เราอ่านเราทำความเข้าใจแต่ยังคงไปทำบาปอีกไปทำผิด อันนี้โทษหนักนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นผมอยากหนุนใจซึ่งกันและกันวันนี้นะครับพี่น้องกลับตัวกลับใจใหม่ได้ อย่าไปเกลือกกลั้วกับความบาปอีกเห็นไหมครับถ้ารู้ว่าบาปต้องรีบสารภาพนะพี่น้องอย่าไปสะสมความบาปพระเจ้าสั่งให้สะสมนะครับสะสมพระดำรัสของพระเจ้านะครับไม่ได้สะสมความบาปเดี๋ยวนี้พี่น้องครับพลั้งเผลอวันนี้ทำบาปต้องรีบเอาออกฮะรีบสารภาพนะเอาออกไปจากชีวิตเคลียร์ตัวเองตลอดเวลาพี่น้องครับอย่าให้มีความบาปเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเราวันต่อวันเพราะเราไม่ทราบว่าองค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นพี่น้องหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับกลับมาพบกับผมในคำต่อไปนะครับในตอนต่อไปสวัสดีขอลาไปก่อนพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ